ปาด มันมาอีกแล้ว มันบ่แฮงแต่ว่ามันเป็นผ้าอายบานนี้ สวัสดีจ้าพี่น้อง เออคุณเมืองพี่น้องขาวๆมันเห็นบ่ในกล่อง เดี๋ยวน้องบีปิดแฟลชกัน มันเป็นผ้าอายผิวๆเป็นผิวๆเลย พุ่นนะขาวโพกมาอีกแล้ว
รอบนี้เขาถือ
เฮ้ย <laughs> ตื่นหมด
รอบนี้มันถือเขาถือหางน้อยเดียว
บ่มันแห้งไปละเสียแม่ของแต่ซัก หนาวต้องใส่ผ้าขายาวคือเก่าพี่น้อง ใส่แขนยาวเหมือนเดิม ไปรัดผมนะ พุ่นนะ
โอ้โหแม่ผมมีลูกอะไรเลย
เอายับเขาลูก
โอ้โห
เออผ้าอายฝน อายฝน อายฝน กินข้าวเช้าแล้ว ใครอยากก็ตักกินเลยผู้ละถ้วย ส่วนพ่อน้องบีได้ลาบเป็ดให้เราเพราะเราบ่อุ่นท้องอยู่แล้วกับข้าวต้มน้องบีได้ลาบเป็ดให้แล้ว แม่ออกไปบ่ได้พุ่นน่ะ ฝนมันมา เอ้ยผ้าอายฝนพี่น้องบ่แห้งได้บ่ดัง ที่เสียงดังนี่เสียงเครื่องตัดหญ้าเพิ่นเด้บ่แห้ง แต่ว่าของมันเป็นละออง เป็นผิวๆพุ่นน่ะ แนมบ่เห็นคือกันแล้วว่าทางคันคือจังหมู่บ้านของมันสิดังปกเล็กปกเล็กปกเล็กลงเนาะเสียงฝนน่ะ อันนี้มันบ่มีเสียงเลย แต่ว่ามันเป็นขาวๆผ้าอายมาพุ่นน่ะ เต็มเลย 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 เออถอยออกลูกถอยเข่าเอ้ยถอยเข่าลูกพุ่นน่ะ เห็นบ่น้ำพื้นเปียกหมด มันผิวๆมา
ผมไม่เคยเห็นเลยผมว่า
ป๊าดแนมบ่เห็นเลยจักแม่นหมอกหรือแม่นทั้งหมอกหรือทั้งฝนเฟิ่งฝนเด้อนี่พุ่นน่ะ เป็นผิวๆเลย
ผมว่าถึงตกดิ้นดิ้นแล้วมาที่นี่ก็บอกกันมากเลยเฮ้ยแล้วว่าหิมะตก
โอ้มะฮุ่งสุกมะฮุ่งสุกนี่ทั้งมะฮุ่งเฮิมเดี๋ยวสิฝานตำเดี๋ยวสิฝานตำอยู่ เที่ยงนี่ละตำใส่เส้นเล็กตำแล้วก็ลวกเส้นเล็กพี่น้องเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะแซ่บเด้ตำตำเสร็จแล้วก็ลวกพ่อใหญ่ก็กินแล้วเรียบร้อยน้องบีก็สิไปล้างตนล้างตัวคือกัน หนาวพุ่นน่ะละอองฝนแม่ก็ออกไปหน้าพ่อไหนได้ส่วนแม่ได้เขาไออันนี้นั่นลงได้บัดน้องไม้ก็กำลังกินเพราะว่าพอแล้วบ่แล้วอันคาบเขาแล้วข้าวต้มมันบ่อุ่นท้อง ได้ลาบเป็ดไปให้เนาะพี่น้อง
แม่ไม่หอดเถอะ
เออไปเดี๋ยวแฮงมามึงใหม่น้องบีไปเฮ็ดอีหยังก่อนแป๊บหนึงเดี๋ยวมามึง
เริ่มซาลูกอะ
หวีลูกมัด มา อาบน้ำแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ซดข้าวต้มคือกันละบัดนี้ มา อันนี้น้องบีใส่พริก กินหมดสุคนแล้ว น้องไม้ก็กินแล้ว ต่อก็กิน ตาก็แล้วแล้ว เฮ็ดหยังตั้งแต่แล้ว แดดออกแล้ว แดดออก แดดออก ต่อไปถามหัวหน้าอยู่สิได้ไปบ่ บ่เป็นหัวหน้านี่ได้ลูกน้องได้เขียวหัวหน้า คือมีแดดแล้ว คือจั่งสิหมดฝนแล้วล่ะ ส่งก่อน น้องบีเติมน้ำตาล แล้วก็ซอส โอ้ย แซ่บ แล้วก็พริกนิดนึง บ่หลายพี่น้อง อาบน้ำมาใหม่ๆ ใส่ไก่ ไก่บด เนื้อไก่บด ก็คล้ายๆ โครงไก่บดล่ะพี่น้อง มันก็สิมีกระดูกนำจักหน่อย หิวข้าว หิวข้าว กระดูกไก่ ว่ากัน มาเด้อ มาซดนำกันพี่น้อง เช้านี้ ยามมื้อเช้า แดดออก น้องบีสิพาน้องไม้ไปรูดคนละครึ่งอยู่ แดดออกก่อน คือเหมือนอยู่กับตา
อ้าย
เติมซอสลงอีกนะ เป็นจืดบ่ คือปากน้องบีกินเค็มไปแล้ว น้องบีเป็นไปทั่วแล้วเด้ ลืม ยาคลายเส้นกับยาแก้ปวด ของแม่น่ะ เอาใส่กันไว้ ไว้ให้น้องบีกิน ถือไปเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะ 4 มื้อละ หาได้ก็บ่เห็น จักเอาไปไส หลงหม่องแล้ว จักเอาไปวางไว้ไส ระบบประสาท ใส่ไข่มังไข่ขาว ใส่ไข่ ใส่เลือดไก่ ใส่ไก่บด ครับ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เสร็จแล้ว อันดับแรกก็ต้องหาข้าวให้พ่อให้แม่ให้ตาให้ยายกินก่อน เอาของยามใดก็ได้ นี่แหละเขาเอิ้นพระในบ้าน กินให้อิ่มให้ลูก ก่อนจะมองรอบนอกนะ ต้องให้ผู้อันนี้เฮากินอิ่มซะก่อน น้องบีก็มีส่ำนี่ล่ะ เนี่ย ภารกิจ ก็จะพ่อใหญ่อิ่ม พ่อแม่อิ่มก็พอแล้ว บ่แม่นหน้าที่ ไม่ใช่หน้าที่ แต่เฮ็ดให้มันเป็นนิสัยก็พอ ให้มันในความรู้สึกเอาพี่น้อง หลายคนสิว่าหน้าที่ บ่แม่น อย่าไปคิดว่ามันเป็นหน้าที่ อย่าไปคิดว่ามันเป็นหน้าที่ มันเป็นหน้าที่ไผก็เป็นได้คือกันหมด บ่แม่นหน้าที่ แต่ว่าน้องบีชินเฮ็ดแบบนี้ มันอยู่ในความรู้สึกเฮาเอง โดนแล้วไปก่อนมื้อนี้ สวัสดีจ้า